แลกของกัน เขา เราชนะปุ๊บเราต้องเอากล้วยเข้ามาเอาผลไม้เข้ามา
ยากมาก
ลองดูลองดู
ไม่ได้
อย่างนี้มันไม่รอดนี่มันต้องแบบมันต้องอย่างนี้ เชื่อดิเชื่อดิ ดูนะถ้าเกิดไปข้างนะ โอ้เลย ไปไปต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องคน
พี่แอนใส่ก็เต็มแล้ว เต็มแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เอาเลย
มองง่ายเอวยาก
เนี่ย
เอาล่องนมเอาล่องนม
เอาง่ายๆตัว เดี๋ยวหัว ตัว
นี่อันนี้หนึ่งเดี๋ยวก่อนครับเอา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 ไปเอาไป ยกมือขึ้นหนึ่งสองสามเอ้า เล่นตัวกันนะ
เขาเปล่าดิ เออเกิดว่า
ต้นเดือนนี่เอง
กูไม่กลัวกูกลัวดำ
หน้ามันไปเองหน้ามันไปเอง
คิดว่าตัวเองเจ๋งจริงแน่จริงนะคะเรื่องฮูลาฮูปนะคะ
แม่ค้าข้างในนะครับใครอยากมาร่วมสนุกกับเราเชิญมาได้เลยนะครับนี่ไงน้องอ๊อฟใช้คอให้เป็นประโยชน์นะครับ
โอ้โห
นี่ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย อ๊อฟทำได้ไงอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
ตอนนี้นะคะ
นี่ถ้าไม่เช้าทำไม่ได้
เรานะคะ
หลักการเล่นฮูลาฮูปง่ายๆครับ
เอ๊ะพี่เอเล่นไปแล้วดูหนังหน้ามันเวลาทำหน้าด้วยนะ เขาบอกต้องทำหน้าอย่างนี้ถอยก่อนพี่ถอยก่อนพี่กุ๊กไก่
เล่นแล้วต้องทำหน้าด้วย
เออหน้าตาแบบน่ากลัวมาก โอเคโอเคพี่เอโอเค
อ๋อต้องเริ่มจากข้างล่างมาก่อน
โอ้โหอ่ะอยู่ใกล้ๆมันหน่อยมันน่ากลัว
ว้าวว้าว เดี๋ยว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 ครับครับ เอาครับ คนที่จะเล่นเป็นนี่ต้องเอวดีเหรอครับ อ๋อขออีกทีขออีกทีครับ
มันเป็นเทคนิคด้วยมันเป็นเทคนิคด้วย
ฮึบฮึบฮึบ
อ่ะตามเรื่อยๆตามเรื่อยๆโอ้โห
ฮึบฮึบโอ้โห เดี๋ยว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  อ๊อฟอ๊อฟครับเวเวลาอ๊อฟเบี่ยงหัวลูกฮุกเนี่ยหน้าเก่งนี่น้องอ๊อฟคิดถึงอะไรครับ
ก็คิดถึงอยากให้ฮูลาฮูปมันอยู่ได้นานๆนะครับ
ต่อไปใครครับต่อไปใครครับน้องอ๊อฟโชว์ไปแล้วมีน้องหนูเล็กมีคุณอ๊อฟมีคุณเทนแล้วก็คุณเอชยานะครับคุณพาเมล่าสนใจไหมครับ
คุณพาเมล่าบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันฉันหิวพริกแกง คุณพาเมล่าบอกฉันหิวพริกแกง
อ่าน้องเก่งนะครับน้องเก่งของเรานะครับสี่ห้าท่านนี้นะครับเราจะให้ท่านโหวตว่าใครทำสวยและน่ารักที่สุดครับ
จ้า
เฮ้ยผมว่าไม่ต้องแข่งหรอกยังไงเขาก็โหวตให้เออยู่แล้ว แล้วแต่ท่านชื่นชอบใครพร้อมแล้วนับหนึ่งนับสองนับสามครับ เป็นจ้าใครตกก่อนนะครับโอ้โห เอาคุณเคนตกแล้วเออเออเออเอาเอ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 าเอเอ
พี่เอทำได้นานที่สุดและดูดีและสวยที่สุดค่ะ
ไม่
ยังไงพระเอกก็ดูดี
ขออย่างนี้มันต้องมีแก้มือขออีกทีได้ไหม
เอาชนะให้เสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ
แก้มือได้ไหมแก้มือ
เอาคุณเทขอแก้มือนะครับ
พี่เทนบอกขอแก้มือพี่เทนบอกขอแก้มืออีกรอบหนึ่ง
ขอแก้มือคุณเอชยานะครับ
มา มา
หมดเลย
หมดเลยนะครับห้าคนนะฮะ
หมดเลย
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับจ้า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 
พี่เอขึ้น
จ้าเอาน้องเล็กเอาแล้วคุณเอเอา
พี่เอทำไมไม่ผิดเอาขึ้นไปพี่เอไม่มีคนเห็นแล้วพี่เอพี่เอไม่มีคนเห็นพี่เอไม่มีคน เห็นพี่เอไม่มีคนเห็นพี่เอพี่เอไม่มีพี่เคหล่นแล้วพี่เคหล่นแพ้พี่เอไม่มีคนเห็นพี่เอไม่มีคนเห็นพี่เอไม่มีคนเห็นแล้วพี่เอไม่มีคนเห็น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเออ เอครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกผมเก่งที่สุดในโลก
เราไม่เคยหัดกันนะครับมาสดๆตรงนี้นะครับเห็นได้ในทีวีนะครับ
เย็นนี้ใช่ไหม
โอ้
ซื้อซีดีมาดูเลยจ้ะ
เขาเป็นตลกเขาเป็นลิเกที่ไหนเล่า
เออ
เขาเป็นตลก เออ
แล้วเรากว้างนะ
อ่ะลองซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ห่างห่างห่าง
เฮ้ยระหว่างที่เล่นนะเราจะบอกว่าโอเคไหม เบื่อเบื่อเบื่อชีพคนนี้อ๋อ ให้พร้อมนิ่งหน้านิ่งหน้าไม่มีอารมณ์
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอ
ให้พร้อมกันอ่ะ
พอพอพอตกแล้วรวมรวมตัวเข้าไปหาอ๊อฟแล้วกันพุ่งไปหาอ๊อฟนะเข้าไปแล้วพอพอพุ่งเข้าไปถึงหยุดปุ๊บเก็บตกจบแล้วครับ
เก็บตกจบแล้วครับนี่คือไดล็อกที่ท่านต้องพูดกัน
ยากมากเลย
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับ เอ้าจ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 ้า
มาช้าแค่นี้ลูกค่อยๆเบาๆ
ก็ได้ช้าก็ได้
เอาแล้วน้องอ๊อฟแข่งน้องอ๊อฟแข่งกับน้องนะครับอ่าจ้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 า จ้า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  จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า จ้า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 เฮ้ยไปแกล้งน้องเหรอ อย่าไปล่วงเลยน้องไปเรื่อยๆนะไปใครใครน้องนะ
อายเขาไหม
น้องเล่นคอได้ไหมเล่นคอได้ไหมเอาคอไม่ได้น้องอ๊อฟโชว์คอน้องอ๊อฟโชว์คอนี่น้องอ๊อฟโชว์คอได้โชว์คอ นี่มาแล้วนี่ไงเมื่อกี้เล่นขา อันนี้เล่นเอวเล่นคอเล่นขา
มาให้แข่งกันได้สามคน
อ่าเราโชว์ขาแล้วลูกอ่าเสื้อมา
แจกรอบนี้ก่อน
อ่าแจกรอบนี้ไปก่อนนะครับแจกแล้ว อันนี้ยังนะครับยังไม่ได้ซื้อ อ่า คนนี้อีกตัวหนึ่งครับ
อ้าวตอนนี้นะคะเราเราทำสถิตินะคะเอาสถิติท่านที่เก่งที่สุดและดีที่สุดสามท่านมาแข่งในรอบใหญ่ชิงแชมป์เอเชียนะคะ
อ่าน้องชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ กินข้าวหรือยังในวันนี้ ชื่ออะไรครับพูดดังๆครับ
อย่ายุ่งกับกูนะครับ
ไอ้กำ
ไอ้กำเอ้ย
น้องชื่ออะไรครับ น้องบีมนะฮะบีมกระยู
บีมหรือบีมลูก
บีมบีมน้องบีมน้องบีม
น้องกำแล้วก็น้อง
น้องชื่ออะไรครับ โอ้น่ารักมากนะครับเราจะให้น้องบีมแล้วก็น้องคนนี้และน้องอ๊อฟนะครับสามคนนะครับอันนี้โชว์เอวโชว์คอและโชว์ขานะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองเริ่มครับ เฮ้ย เอาโชว์คอ จ้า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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่า โอเคเก่งมากตบมือและขอเสียงเชียร์ให้กับ ทุกท่านที่ร่วมสนุกกับเรานะครับ อ่า
ซ้อมซ้อมซ้อม ได้ได้ได้อย่างนี้ก็ชนะโลด เกมของเรามีอยู่ว่าใครแพ้ ต้องแลกของกัน เขา เราชนะปุ๊บเราต้องเอากล้วยเข้ามาเอาผลไม้เข้ามา ลองดูลองดูต้องอย่างนี้ เก่งเชื่อดิเชื่อดิ ดูนะถ้าเกิดไปข้างนะ ตัวเลยมันมันไม่ไปมันไม่ไป ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ รอดแล้วรอดแล้ว
พี่แอนใส่ก็เต็มแล้ว
ทำหน้านิ่งๆนิดลองทำหน้านิ่งๆทำหน้านิ่งมากไม่มีอารมณ์เลยนิ่ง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  นิ่งไม่สนใจใครนิ่งนะนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งมานะทำหน้านิ่งๆ พอแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าลูกค้าที่ดูอยู่นะคะ เห็นดาราซ้อมฮูลาฮูปนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวมีแข่งแบบพ่อค้าแม่ค้านะคะใครมั่นใจว่าเล่นได้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาแข่งกันเลยนะคะ รับเสื้อละครกันไปเลยค่ะ
ไอ้ว้า เดี๋ยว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 ครับครับ เอาครับคนที่จะเล่นเป็นนี่ต้องเอวดีเหรอครับ อ๋อขออีกทีขออีกทีครับ
มันเป็นเทคนิคด้วยมันเป็นเทคนิคด้วย
ฮึบฮึบฮึบ
อ่า
ฮึบ โอ้โห เดี๋ยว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  อ๊อฟอ๊อฟครับ เวลาอ๊อฟเบี่ยงหัวลงฮุกเลยหน้าเก่งนี่น้องอ๊อฟคิดถึงอะไรครับ
ก็คิดถึงอยากให้ฮูลาฮูปมันอยู่ได้นานๆ
ต่อไปใครครับต่อไปใครครับน้องอ๊อฟโชว์ไปแล้ว สองสามครับจ้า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 เอาน้องเล็กเอาแล้วคุณเอ
พี่เอทำไมไม่มีเราขึ้นไปพี่เอไม่มีคนเห็นแล้ว พี่ไม่มีคนเห็นพี่เอไม่มีคนเห็นพี่เอพี่เอไม่มีพี่เอหล่นแล้วพี่เอหล่นแพ้พี่เอไม่มีคนเห็นพี่เอไม่มีคนเห็นพี่เอไม่มีคนเห็นแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เอครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกผมเก่งที่สุด
เริ่มครับ จ้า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  จ้าจ้าจ้า เก่งอะเก่งมากตบมือและขอเสียงเชียร์ให้กับ ทุกท่านที่ร่วมสนุกกับเรานะครับ อ่าได้เสื้อด้วยนะเก่งมากเลย หนูเก่งมากลูกน้องออฟหนูเก่งมากลูก
เราได้เสื้อแล้วที่ใส่อยู่